ไก่กับไข่ อะไรเกิดก่อนกัน ย้อนไปในอดีตนะครับในวัยเด็กนะครับ พี่ชายผมเคยถามว่า ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน ผมก็ตอบว่าไข่ พี่ชายก็ตอบว่าไก่นะครับ ผมก็เป็นเด็กเงียบนะ พี่ชายเป็นคนขี้เล่นนะครับคล้ายๆกับพี่ชายเคยบอกว่านี่คือปัญหาโลกแตกนะครับ เรื่องไก่กับไข่นะครับ หลายพันปีที่ผ่านมาเนี่ย นักปรัชญานักวิทยาศาสตร์ และคนธรรมดาทั่วไปนะครับ ผมเชื่อว่าเขายังคงถกกันเรื่องนี้ไม่จบนะครับ แต่วันนี้ผมก็คำตอบที่ไม่ใช่แค่น่าฟัง แต่เป็นคำตอบที่ให้ความหวังด้วยนะครับ เพราะพระเจ้าผู้สร้างจักรวาลไม่ได้เริ่มต้นจากกระบวนการวิวัฒนาการ แต่ทรงเริ่มจากความสมบูรณ์แบบ ในพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่หนึ่ง พระเจ้าทรงสร้างสิ่งมีชีวิตตามชนิดของมัน ยกตัวอย่างนะครับ บางพระวจนะนะครับในพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับ ให้ฝูงนกบินอยู่ในท้องฟ้า และทรงสร้างสัตว์ที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดิน นี่ก็หมายความว่าพระเจ้าไม่ได้สร้างไข่ให้ค่อยๆกลายเป็นไก่นะครับ แต่ทรงสร้างไก่ ทั้งตัวผู้และตัวเมีย ให้พร้อมสืบพันธุ์ให้ไข่ และดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไป จุดเริ่มต้นจึงไม่ใช่ไข่ แต่คือการออกแบบจากพระเจ้า มันเหมือนกับชีวิตของมนุษย์เรานะครับ บางทีเราก็ถามว่า ฉันเกิดมาเพื่ออะไร เป้าหมายของฉันอยู่ที่ไหน แต่คำตอบจริงๆอาจจะไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เราค่อยๆพัฒนา แต่อยู่ที่ว่าพระเจ้าผู้ทรงสร้างมนุษย์ ทรงออกแบบคุณมาเพื่ออะไรตั้งแต่แรก พี่น้องอาจจะไม่ต้องถกเถียงกันว่าไก่หรือไข่อะไรเกิดก่อนกัน แต่ถ้าพี่น้องรู้ว่ามีพระเจ้า พระผู้สร้างและพระองค์ทรงใส่ใจในรายละเอียดของสิ่งเล็กๆอย่างไก่ พี่น้องก็จะมั่นใจได้ว่านะครับ พระองค์ก็ทรงใส่ใจพี่น้องเช่นเดียวกัน พบกับความลับของพระเจ้าอีกมากมายนะครับใน Secrets from God สวัสดีครับ